โจทย์ข้อที่ ยี่สิบ วัตถุวางหน้ากระจกเว้าบานหนึ่งเป็นระยะ สิบห้า เซนติเมตร ก็ให้เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วกันนะครับ กระจกเว้ามีรัศมีความโค้ง สี่สิบ เซนติเมตร ภาพที่ได้จะมีลักษณะเป็นอย่างไร แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องมาวาดภาพที่เกิดขึ้นกันนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ระยะของจุดโฟกัสก่อนนะครับ โดยที่จุดโฟกัสตรงนี้หรือว่าจุดรวมแสงนะครับ จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของรัศมีความโค้ง หรือก็คือ สี่สิบหารสองนะครับ ก็จะได้เป็นระยะเท่ากับ ยี่สิบ เซนนะครับ จากนั้นเรามาวาดภาพที่เกิดขึ้นกัน โดยเราจะใช้แสงที่ออกจากวัตถุแค่สองเส้นนะครับ ก็จะได้ภาพเลย โดยที่เส้นแรกนะครับ เป็นเส้นสีแดงเส้นนี้ ก็จะลากขนานไปกับเส้นสีดำหรือว่าเส้นแกนมุกสำคัญนะครับ ไปตกกระทบกับตัวกระจกเว้านะครับ เมื่อแสงไปกระทบกับกระจกเว้านะครับ ก็จะสะท้อนกลับนะครับ กลับไปหาจุดรวมแสงหรือว่าจุดโฟกัสนะครับ ก็จะได้เส้นสีแดงแบบนี้ออกมานะครับ ต่อไปเส้นเส้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นเส้นสีเขียวเส้นนี้นะครับ ก็จะลากจากจุดเดิมนะครับ จุดยอดของวัตถุ เส้นนี้นะครับ จะวิ่งตรงไปหาจุดกึ่งกลางของจุดกระจกเว้าเลยนะครับ จะเห็นว่าวิ่งมาแบบไม่ขนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีมุมเซตาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ เป็นมุมตกกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นแสงเส้นนี้จะสะท้อนออกไปด้วยมุมสะท้อนนะครับ ที่เท่ากันกับมุมตกกระทบตรงนี้นะครับ ก็จะได้เส้นสีเขียวเส้นนี้ออกมานะครับ จะเห็นว่าแสงทั้งสองเส้นนะครับ สีแดงและก็สีเขียวเนี่ยจะวิ่งออกห่างกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่มีทางที่จะตัดกันได้เลยนะครับ ทำให้ไม่มีไม่มีจุดตัดนะครับ ก็จะไม่เกิดภาพที่ฝั่งฝั่งซ้ายนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้ในเรื่องของแสงเสมือนนะครับ แสงเสมือนนะครับ ก็จะไปในทิศทางตรงข้ามกันกับแสงของที่สะท้อนนะครับ อย่างเช่นเส้นสีแดงเส้นนี้ อันนี้แสงจริงนะครับ เส้นสีแดงก็จะมีแสงเสมือนไปในทางตรงข้ามกันนะครับ ออกมาเป็นเส้นสีปะเส้นปะสีส้มเส้นนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับเส้นสีเขียวนะครับ ก็จะมีออกมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะได้ออกมาทางขวาสองเส้นแบบนี้ แล้วก็จะเห็นว่ามีจุดตัดเกิดขึ้นนะครับ โดยที่จุดตัดของเส้นปะเนี่ย ก็จะทำให้ได้ภาพเสมือนนะครับ เพราะว่าเกิดจากแสงเสมือนก็จะทำให้ได้ภาพเสมือนแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะเรียกว่าภาพเสมือนหัวตั้งนะครับ ก็มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่ช้อยนะครับ ภาพเสมือนหัวตั้งเนี่ยมันมีทั้งข้อคอควายนะครับ แล้วก็ข้ององู แต่ว่าจะต่างที่ระยะห่างนะครับของภาพ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาหาระยะห่างของภาพนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็หาได้นะครับจากสูตร หนึ่ง ส่วน f นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน s บวกด้วย หนึ่ง ส่วน s dash นะครับ โดยที่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่อีกนิดหน่อยนะครับ ตัว F เนี่ยเป็นระยะโฟกัสนะครับ ถ้าแสง ที่ผ่านจุดโฟกัสนะครับ เป็นแสงจริงก็จะมีค่าเป็นบวกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแสงเสมือนก็จะเป็นค่าเป็นลบนะครับ จากภาพนะครับก็จะเห็นว่าแสงที่ผ่านจุดโฟกัส เป็นแสงจริงนะครับ ก็จะได้ค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้น จุดโฟกัสตัวนี้จะเป็นค่าบวกนะครับ หนึ่งส่วน s s ตัวนี้เป็นวัตถุนะครับ ระยะวัตถุ ระยะวัตถุนี้จะเป็นบวกตลอดนะครับ ก็ใส่ไปเลย นะครับ ในส่วนของ s dash เนี่ยคือระยะภาพนะครับ คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา เพราะฉะนั้นเราก็จะติดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาแทนค่านะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน f นะครับ ก็คือ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน s นะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ สิบห้า นะครับ บวกด้วย หนึ่ง ส่วน s dash ระยะภาพที่เราต้องการหานะครับ เราก็แก้สมการนี้ หาค่า s dash ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้าย หนึ่งส่วน สิบห้าเนี่ยไปทางซ้ายนะครับ ก็จะได้เป็น เดี๋ยวลงมาทางล่างนะครับ หนึ่ง ส่วน ยี่สิบ นะครับ ลบด้วย หนึ่ง ส่วน สิบห้า เท่ากับ หนึ่ง ส่วน s นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเนี่ยส่วนยังไม่เท่ากันนะครับ เราต้องทำให้มันเท่ากันก่อน ก็จะเป็น หกสิบ นะครับ ฝั่งซ้าย หนึ่ง ส่วน ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้ต้องคูณ สาม นะครับ ทั้งสอง ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น สาม นะครับ แล้วก็ ส่วน สิบห้า เนี่ยต้องคูณ สี่ นะครับ ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น สี่ นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน s dash บรรทัดถัดมานะครับ สาม ลบ สี่ นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ หนึ่ง ส่วน หกสิบ นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน s dash ทีนี้เราก็จะเกือบได้คำตอบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดรูปให้มัน ถูกต้องก่อนนะครับ ลบ หนึ่ง ส่วน หกสิบ เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน ลบ หกสิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ส่วน s dash แบบนี้นะครับ แสดงว่า s dash เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ลบ หกสิบ นะครับ แน่นอนนะครับ ในความหมายของ ลบ หกสิบ เนี่ยก็คือเป็นภาพเสมือนนะครับ เพราะว่าค่าติดลบ ก็จะได้เหมือนกันกับที่เราวาดไว้นะครับ เป็นภาพเสมือน ก็เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ ก็จะเป็นข้ององูนะครับ จะได้ภาพเสมือนหัวตั้งห่างจากกระจก หกสิบ เซนติเมตรครับ